อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรคะพี่
ฝักอินทรีย์
ฝักอินทรีย์
จ้า
โอ
ฝักอินทรีย์
้
ทำอะไรเราน่ะพระโหน่ะ
ฝักอินทรีย์
อันนี้เม็ดมันนะคะ
ค่ะเม็ด
อ๋อ
เม็ดมันอันนี้ฝักอันนี้เม็ด
เม็ดของฝักอันนี้
กินได้แล้วเหรอจ๊ะ
ค่ะ กินได้ไหมคะพี่
ได้สินี่ไง <laughs> ก็ลองกินอยู่
รสชาติเป็นยังไงคะ
ก็อร่อยอยู่นะมันก็ไม่ได้กิน กิน
มันมีพิษไหมคะพี่
ไม่มีมันมันกินเหมือนกระถินแต่ว่ามันเบากว่ากระถิน
ไหนไหนไหนแก่ยังไง
เหมือนเหมือนผักเกษตรอะนะ
อืม อืม
อ้าวเหรอคะ
อืม อืมนี่ไง อืม
โอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันกินได้
กำลังพอดีกิน กำลังพอดี
เออ
นี่ถ้าถ้าแก่กว่านี้ก็ นกกินยากอยู่ อืมมือก็ไม่ล้าง
ต้นหางนกยูงไทยเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งของไทย เมล็ดมีสรรพคุณเป็นยาถ่ายพยาธิ เอาไปต้มหรือว่ากินสด
กินอย่างนี้เลย
กินสดๆเลยใช่ไหมคะ
แต่ถ้ามันแก่กว่านี้ก็เอาไปตาก
ก็ต้องต้ม
ตากแล้วก็ต้มแล้วก็กินแกะกินข้างใน
อ่า จริงๆเรากินอย่างนี้
โอ้ถ้ามันแก่ก็เอาไปตาก
ใช่
อ๋อตากแล้วถ้าเราอยากกินเราก็ไปต้มก่อน
ใช่
อ๋อแล้วก็เอามากิน
เลยกินอย่างนี้
โอ้ตายเพิ่งรู้นะคะเนี่ยครั้งแรกเลย
อร่อย
ส่วนของรากมีสรรพคุณเป็นยาแก้บวม
นี่ เวลาจะกินนะ ให้เอาอะไรทุบๆสองข้างนี้แล้วก็บิดมันแล้วก็ค่อยเอาเอามีดมีดงัด นี่ทุบก่อน
ทีนี้เราจะรู้ว่ามันจะ
ทุบสองข้างก่อนทุบตรงนี้เหรอคะ
เออแล้วมันถึงจะใช่สองข้างนี่ไงสองข้างนี่ไง
อ๋อแล้วค่อยหัก
มันแตกออกมาแล้วค่อยๆถ้ามันไม่ออกก็เอามีดงัดงัดงัดมันหน่อยโอ้บิดไม่
อ๋อ
อร่อยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าอันตรายไหม กินได้ มันจะมีฝักแก่และฝักอ่อนถ้าฝักอ่อนนะคะ
โอ้ยเราเคยกินตั้งแต่เด็กๆไม่เป็นไรเลยโอ้ตรงนี้ก็เยอะด้วย
ถ้าฝักอ่อนนะคะ มันจะบิดอย่างนี้นะคะ ฝักอ่อนจะบิดอย่างนี้ แล้วมันจะออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็อร่อย กินแบบนี้ อือหือ
อืม เป็นไงรสชาติมันเป็นยังไงคะ
อร่อย อร่อยค่ะหวาน
หวานมันเฝื่อนอะไรไหมคะ
ไม่ เอาพี่ชิมดูสิคะ
ไม่ยังไม่ชิม
อันนี้คืออ่อนนะ
ตอนนี้ยังไม่ชิม <laughs> เดี๋ยวกลับไปชิมที่บ้าน
แต่ถ้าหมากที่มันแข็งกว่านี้ ถ้ามันแก่กว่านี้ เราจะกินแบบนี้ไม่ได้ มันจะย่อยยาก เราก็เอาไปตากแดด ถ้ามันแก่ๆไปตากแดด ตากแดดเสร็จแล้วเราก็มาต้ม ต้มแล้วก็แกะ เปลือกมันออกแล้วก็กินข้างในได้ค่ะ แต่จริงๆแนะนำก็คือให้กินข้างในดีกว่า กินอ่อนๆแบบนี้อร่อยกว่าค่ะ แต่ไม่รู้ว่าผลเสียมีอะไรบ้างนะ แต่ว่าอร่อย แถวหนองคายถ้าบอกเขาจะกินกันนะคะ อุดรไม่ค่อยกินกันเลย ลองกินนะคะ
อืม
อร่อยฝักอินทรีย์นะคะ นี่คือเรียกว่าฝักอินทรีย์นะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ดอกหางนกยูงสีเหลืองสามารถนำมาต้มกับน้ำแล้วใช้อมเพื่อบรรเทาอาการปวดฟันได้ ส่วนของเมล็ดมีสรรพคุณเป็นยาถ่ายพยาธิ รากของต้นดอกสีแดง จะช่วยเป็นยาขับประจำเดือนของสตรี ส่วนรากของต้นที่มีดอกสีแดงนำมาต้มหรือฝนกินเป็นยาแก้วัณโรคในระยะที่สามได้ค่ะ